จิตวิทยาทางการเงินที่เศรษฐีเขาใช้กัน ถ้าหากวันนี้คุณอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป คุณจะต้องรู้จักการทำงานกับตัวของคุณเองครับ หมายความว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ การที่ตัวเราจะมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นได้ คุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองอย่าง 100% ครับ หนึ่งในแฟ้มความมั่งคั่งของ ที ฮาร์ฟ เอคเคอร์ ที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง แต่คนจนเชื่อว่าฉันถูกลิขิตไว้ให้เป็นอย่างนี้ คุณเชื่อหรือเปล่าครับ มันเป็น mindset เพียงแค่ mindset เดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราร่ำรวย มั่งคั่ง หรือวันนี้เราถังแตกก็เพราะ mindset นี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองครับ และบางครั้งเราก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ รัฐบาล เศรษฐกิจ สงคราม หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ที่มันทำให้คุณถังแตก แต่นั่นแหละครับ มันเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างของคนถังแตกเท่านั้น ที่จะไม่รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้น อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น คุณจะต้องรับผิดชอบและเต็มใจทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากทำ แต่สิ่งนั้นมันจะทำให้คุณมีความมั่งคั่ง และคุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และคนที่เป็นเศรษฐีเขาก็เต็มใจครับ เขาเต็มใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จและมีความมั่งคั่ง แต่คุณเชื่อหรือเปล่าครับ คนมากกว่า 90% อยากจะร่ำรวยนะ อยากจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะ แต่เขาไม่อยากเติบโตครับ เมื่อก่อนผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับ ที่อยากจะมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ผมไม่อยากจะเติบโตครับ คำว่าเติบโตในที่นี้หมายถึง การที่เราจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มมากยิ่งขึ้น ลงมือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเติบโตทางด้านการเงิน ทางด้านสุขภาพ ทางด้านความคิดของเรา แค่เราเติบโตวันละ 1% ก็เท่ากับเราเติบโตแล้วจริงหรือเปล่าครับ การที่เราจะมีความมั่งคั่งได้ หมายความว่าเราจะต้องเติบโตทางด้านความคิด ทางด้านอารมณ์ และการเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสามารถควบคุมเงินได้ครับ คุณลองนึกภาพดูนะครับ ทำไมวันนี้เราถึงยังถังแตกอยู่ เพราะตัวเราเนี่ยแหละครับ ไม่เคยฝึกตัวเองให้เป็นคนที่เติบโตเลย ตัวของผมเองอยากจะได้แต่เงิน อยากจะได้แต่เงิน แต่ผมไม่เคยฝึกกล้ามเนื้อของความสำเร็จ และนั่นมันคือสาเหตุที่ว่าทำไมพอผมได้เงินมา และเงินก็จะหมดไปกับเรื่องไร้สาระ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เป็นเหมือนผม เพราะตัวของเราเองเนี่ยแหละครับ ไม่เคยถูกเทรนให้ว่าเราจะสามารถรับมือกับเงินก้อนนี้ได้อย่างไร ถ้าตัวเราบริหารเงิน 100 บาทไม่ได้ เราก็ไม่สามารถบริหารเงิน 1,000 บาทได้ และการที่เราบริหารเงินไม่ได้ ต่อให้คุณมีเงินมากขนาดไหน 10,000 บาท 100,000 บาท 1 ล้านบาท มันก็จะหายหมดไปในพริบตาครับ วันนี้คุณลองกลับมาทบทวนตัวเองครับ ว่าวันนี้เราใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด อย่างตัวของผมเองถ้าเป็นในสมัยเมื่อก่อน ผมจะหมดไปกับค่าเหล้าครับ คุณเชื่อหรือเปล่าครับวันนั้นผมได้โบนัสมา 10,000 บาท และมันก็หายหมดไปในพริบตาครับ เพราะว่าผมใช้เที่ยวร้านเหล้าหมด เนี่ยแหละครับ การที่เราจดรายรับรายจ่าย และการทบทวนตัวเราเป็นประจำ ตัวเราก็จะสามารถรู้ได้เลยครับว่าเราเสียค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องไหนมากที่สุด เรื่องที่เกิดประโยชน์ หรือเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ และนี่นะครับยังเป็นการที่ตัวเรารับผิดชอบตัวเองอย่าง 100% ด้วยเช่นเดียวกัน แต่คน 90% มักจะไม่รับผิดชอบตัวเองครับ เพราะโดยคนส่วนใหญ่แล้วที่มีนิสัยของคนถังแตกจะมีอยู่ 3 นักครับ นักที่ 1 ก็คือนักกล่าวโทษ นักที่ 2 ก็คือนักแก้ตัว นักที่ 3 ก็คือนักบ่นครับ คุณเชื่อหรือเปล่าครับ ตัวของผมเองเนี่ยแหละ มีอยู่ 3 นักเลยในสมัยเมื่อก่อน ผมเป็นนักกล่าวโทษตัวยงเลยครับ คุณเชื่อหรือเปล่าครับ ตอนนั้นผมตั้งใจจะไปสอบนักบิน แต่ผมเรียนป.ตรีไม่จบครับ เพราะตอนนั้นผมติดเที่ยว ผมก็เลยกล่าวโทษที่โรงเรียนว่า ก็ที่โรงเรียนสอนฉันไม่รู้เรื่องนี่ และที่สำคัญนะครับ ตอนนั้นผมมีปัญหากับเจ้านาย ทุกเสาร์อาทิตย์ผมมักจะโดนดองเวรอยู่เป็นประจำ และนี่แหละครับ มันคือข้อกล่าวโทษชั้นดีที่ทำให้ผมไม่ยอมไปเรียนมหาลัย ผมมักจะโดนดองเวรเสาร์อาทิตย์อยู่เป็นประจำ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเรียนไม่จบ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ผมไม่เคยหันกลับมาดูตัวของผมเองว่าเพราะสาเหตุอะไร ที่ทำให้ผมมีผลลัพธ์แบบนี้ และพอผมมีปัญหาการเงิน ผมไปทำธุรกิจเครือข่าย และผมก็ไม่สามารถปิดการขายได้เลยครับ สินค้าผมก็ไม่สามารถขายได้ และผมก็กล่าวโทษอีกว่า ก็เพราะเศรษฐกิจไม่ดีไง คนเขาถึงไม่ซื้อสินค้ากับตัวเรา พอผมไปอธิบายแผนการตลาดให้ใครฟัง พอเขาไม่เข้าใจ ผมก็ไปกล่าวโทษเขาอีกครับว่า เขาไม่เข้าใจเอง เขาเลยไม่ทำกับตัวเรา คุณเห็นหรือเปล่าครับ การที่ตัวเราเป็นนักกล่าวโทษ มันฉุดรั้งเราไว้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นการที่เรากล่าวโทษ คุณจะไม่ได้เรียนรู้เลยครับว่า ตัวเรามีข้อผิดพลาดอะไร และเราสามารถจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร เพราะตัวเราไม่เคยรับผิดชอบตัวเราเอง เราเพียงแค่หาแพะรับบาปมา เพื่อให้ตัวเราสบายใจ เพื่อให้ตัวเราเป็นคนถูกเท่านั้น และนี่แหละครับ มันทำให้คุณถังแตก เพราะคุณเป็นนักกล่าวโทษ และนักที่สองนะครับ ก็คือนักแก้ตัว ผมได้มีโอกาสเข้าไปเรียนคอร์สการขาย และวันนั้นผมจะต้องขายของให้ได้ครับ แต่ผมไม่สามารถขายของได้ในวันนั้น ผมก็เลยหาข้อแก้ตัวมาเพื่อที่ทำให้ผมสบายใจ เพราะผมนั่งเรียนอยู่ไง ผมจะเอาเวลาไหนไปขาย แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ เพื่อนที่เรียนกับผม เขาสามารถขายของได้ และมียอดขายที่สเกลสูงกว่าด้วย ผมอีกแล้วครับ ผมไม่เคยรับผิดชอบตัวเอง ผมแก้ตัวเพื่อที่จะทำให้ผมสบายใจ และผมเป็นฝ่ายถูก และหลายๆ คนในที่นี้ เวลามีปัญหาทางด้านการเงิน ทุกคนมักจะพูดเหมือนกันหมดเลยครับว่า เงินมันไม่ได้สำคัญกับฉันหรอก แต่คุณเชื่อหรือเปล่าครับ การที่เราพูดออกมาแบบนี้ คุณกำลังถังแตกอยู่ครับ เพราะตัวเราเนี่ยแหละครับ ที่ไม่สามารถจะหาเงินได้ และมันก็เลยเป็นข้ออ้างหรือเป็นข้อแก้ตัวสำหรับเรา เพื่อที่ตัวเราจะได้สบายใจว่าเงินมันไม่ได้สำคัญกับตัวเรา เราไม่ต้องสามารถมีมันก็ได้ครับ แค่เรามีความรักที่สมบูรณ์กับครอบครัว เราก็มีความสุขแล้ว คุณอาจจะมี mindset นี้เช่นเดียวกับผมในเมื่อก่อน ใช่ครับ บางเรื่องเงินมันก็ไม่ได้สำคัญกับตัวเรา แต่หลายๆ เรื่องในที่นี้มันก็สำคัญกับตัวเรา คุณไม่ต้องรับประทานอาหารหรอกครับ คุณไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรอกครับ ค่าน้ำมัน ค่าเทอมลูก ค่าดูแลพ่อแม่ ค่าดูแลภรรยาสุดที่รักของตัวคุณ หรือบางครั้งความสุขของคุณ มันไม่ต้องใช้เงินซื้อหรอกครับ เงินเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกเรื่องที่ต้องใช้เงิน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ได้มีความสำคัญกับเรื่องที่มันไม่ต้องใช้เงิน เพราะทุกเรื่องสำคัญคนละแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ ทุกอย่างสำคัญหมด แต่ตัวเราเพียงแค่หาข้อแก้ตัว เพื่อที่ตัวเราไม่ต้องรับผิดชอบตัวเอง และนักที่3ก็คือนักบ่น สำหรับตัวผม ผมคือนักบ่นตัวยงเช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าสมัยก่อนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวผม แม้แต่หมาเห่าข้างบ้าน ผมยังบ่นเลย ขับรถโดนปาดหน้า ผมก็บ่น ผมก็ด่า และยิ่งผมไปที่ทำงาน ผมเจอเจ้านายไม่ถูกใจ เพื่อนร่วมงานไม่ถูกใจ ผมเนี่ยแหละครับบ่นคนแรกเลย แต่การที่ตัวเราเอาแต่พร่ำบ่น เท่ากับว่าเรากำลังโฟกัสที่ปัญหา และกฎของความสำเร็จหรือกฎของจักรวาล เท่านี้เราโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นมันย่อมยิ่งขยายใหญ่ เราบ่นใช่ไหมครับ เราก็เจอแต่เรื่องทุกข์ๆ เรื่องที่เราไม่สบายใจใช่หรือเปล่าครับ และการที่ตัวเราไม่สบายใจไม่มีความสุข คุณจะไม่มีไอเดียไปหาเงิน คุณจะไม่มีไอเดียหรือความคิดดีๆ ไปทำให้ตัวเราโฟในการหาเงินเช่นเดียวกันเลยครับ แต่มันจะทำงานตรงกันข้ามเลยครับ มันจะดึงดูดแต่เรื่องเลวร้ายเข้ามาหาตัวเรา กฎของแรงดึงดูด คู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือน เพราะฉะนั้นยิ่งเราบ่นมากเท่าไร เราก็ยิ่งดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเรา ผมรู้จักอยู่กับพี่คนหนึ่งครับ เขาเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านขายเสื้อผ้า ทำธุรกิจมากมายเลยครับ คุณคิดว่าเขาน่าจะรวยใช่ไหมครับ แต่ตรงกันข้ามเลยครับ เขาถังแตก เพราะอะไรครับ เพราะเขาเอาแต่บ่น เอาแต่โทษ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากคำพูดของเขา เป็นคำพูดเชิงลบหมด เขาไม่เคยรับผิดชอบตัวเองเลยครับ การที่ตัวเราไม่รับผิดชอบตัวเอง ก็เท่ากับว่าเราไม่อยากจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราสามารถกำจัด นักกล่าวโทษ นักแก้ตัว นักบ่นในตัวของเราได้ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น และถ้าวันนี้คุณอยากจะกำจัด3นักในตัวนี้ คุณจะต้องมีสติครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาเล่นเกมกันหน่อยครับ ภายใน 7 วันนี้ เราจะไม่กล่าวโทษใครเลยครับ เราจะไม่แก้ตัว และเราจะไม่บ่นเรื่องอะไรก็ตาม และถ้าครบ 7 วันแล้ว คุณได้ผลลัพธ์อย่างไร พิมพ์มาใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขออนุญาตแจ้งข่าวสาร ตอนนี้เรามีเว็บ webinar ฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง นิสัย mindset และการตลาดออนไลน์ คุณสามารถสแกน QR Code และขอเข้าร่วมกลุ่มได้ เราจัดเว็บ webinar ฟรีสำหรับคุณทุกๆเดือน และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ